มื้อนั้นน่ะยายเอ้ย ค่อยได้สองหน่อ ทำนี่แหละ หน่อไม้สักไผ่ มันแซ่บแท้
มีแปดอยู่เด้ มีแปด แปด
เหลือสอง เอา 50 ไปเลยเด้อ
มื้อเดียววันพุธกับวันเสาร์เนอะ โอ้ วันเสาร์มันกด EM แล้วมันจะไปได้ พอแล้ว ปากซาเลยนี่
โอ้ ร้านผมเอ็นสด ก็ยัง
มีฮอต เอาตัวน้อยใส่ตัวใหญ่ ตัวน้อย โอ้ยอย่าตากแดดแล้วนะ กระเทียมเด้อกระเทียม
ฝั่งนี้ไหมครับ ฝั่งนี้ไหมครับ กล่อง 30 ผมฉีก 200 เลยครับ ต่อไป
โอ้ เลยร้านมันคือ มันเอาไป
อยู่บ้านไหนเนาะนี่
มีนาคอนครับ บ้านนาคอน ฝั่งลาว
ยังค่ะ
ยังครับ
เพิ่งทำเมื่อวาน
แม่เอาซอง
บ้านฉัน เป็นปลาอันเดียวกันค่ะ
เอามาบด
สลานะ
อืม
ตีเลยทีกระดาษเอาความ
แต่ยายดวงเรายังออกป้ายแดงโหด
เข้าไปที่
เชือกก็ได้
ยกสองเทื่อก็คือบ่มี
ทำไมค่ะ อะไรนะคะ
เงินจนรีผู้เจ้าแล้ว
250จ้า
โอ้ย
อืม
220ฝากอยู่เด้อเงินแค่รี
เอาถั่วใจครับเจ้า
ตั้งเงิน
ผู้เจ้าใจเป็นหลาย
ชิ้นนี้โลพอดีเลยค่ะ อันนี้220
นี่แบบย่างบ่
ใช่เครื่องย่างอันนี้ก้อยซอยจุ
ต้นหลาย
อันนี้โลนึงเนาะ
อ๋อเอาแล้ว
เอาแต่เนื้อนะคะ
คนมาแป๊บเดียว มันฮ้อน
เอาเพี้ยเอาเลือดไหมคะ หรือไม่เอา
เอาเพี้ย
ซื้ออะไรก็เมื่อนะ
ค่ะ 250
ขอบคุณมากค่ะ น้ำ3 โล 50
เอาแต่สามบวยเบิดบ่เจ๊
ใส่ถุงใส่ถุง
เดี๋ยว
มาแบบ
ไปอ่านครับ
ถุงถ้วย ถุงถ้วยนี่น่ะ มาเอาเด้อ
2 โล
เพราะว่าไอ้ทางร้านเขาส่งมา
ได้แล้วนี่ ได้แล้ว พอดีเอาไปเก็บ
ค่ะขอบคุณหลายๆ
อ่า เป็นไปซื้อไปกู้
ของอื่นเขาจ้างในทีวีมันเป็นแสน อันนี้มัน แก้วสองกว่า มากันเพื่อนโฆษณา
ครับ
น่าจะได้อยู่นะ